สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้อง วันนี้พบกันนะครับในบทสดุดีที่สิบเอ็ด ในหัวข้อบอกว่าผู้ชอบธรรมวางใจในพระเจ้า คำผู้ชอบธรรมเราก็เข้าใจผู้ชอบธรรมก็คือผู้คนดีนั่นเองนะครับที่จะเชื่อฟังและวางใจในพระเจ้า หรือจะพูดตรงกันข้ามก็คือ คนที่วางใจคนที่เชื่อในพระเป็นเจ้านั้นคือผู้ชอบธรรมคือเป็นผู้ชอบธรรมนะครับ ในบทสดุดีบทนี้ก็ภาวนาว่าดังนี้นะครับก็บอกว่า ข้าพเจ้าลี้ภัยมาพึ่งพระยาเวห์ ท่านทั้งหลายจะกล่าวกับข้าพเจ้าได้อย่างไรว่าจงหลบหนีไปยังภูเขาเหมือนนกเถิด เพราะดูสิ คนชั่ว กำลังจะโก่งคันธนูเอาลูกธนูพาดสายไว้แล้ว เพื่อ ยิงผู้มีใจซื่อตรงจากมุมมืด หากรากฐานพังทลายลงผู้ชอบธรรมจะทำอะไรได้ พระยาเวห์ ประทับอยู่ในพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระบัลลังก์ของพระองค์อยู่ในสวรรค์ พระเนตรพระองค์เฝ้าดูโลก ทรงพิจารณาบุตรแห่งมนุษย์อย่างละเอียด พระยาเวห์ทรงตรวจสอบทั้งผู้ ชอบธรรมและคนอธรรม ผู้ใดชอบทำการรุนแรงพระองค์ก็ทรงเกลียดชัง จะทรงบันดาลให้ถ่านที่ลุกเป็นไฟและกำมะถันตกลงมายังดั่งสายฝนเหนือคนชั่วทั้งชั่วร้าย ลมร้อนแรงจะเป็นชะตากรรมของเขา เพราะพระยาเวห์ทรงเที่ยงธรรมและทรงรักความชอบธรรม ผู้ซื่อตรงจะได้ชมพระพักตร์ของพระองค์ ครับพี่น้องนี่เป็นบท ภาวนาบทสวดที่ ชาวอิสราเอลก็ได้สวดได้ เจริญชีวิตนะมีเนื้อหาสาระก็ทราบแล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นบทอยู่ในสมัยของกษัตริย์ดาวิดเหมือนกันก็ เนื้อหาสาระนั้นก็บอกก็ดูเหมือนจะให้กำลังใจกับ คนดีมีธรรมให้กำลังใจกับคนที่ เชื่อเลื่อมใสและศรัทธาในพระเจ้ามีความไว้วางใจในพระเจ้านั่นเองแล้วก็บอกว่าในสังคมที่ ไม่มีกฎเกณฑ์ทางศาสนาและศีลธรรมคือสังคมที่ไม่นับถือพระเจ้าเนี่ยนะ แล้วเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยคนที่ ดีคนที่มีความเชื่อคนที่เป็นคนดีนั้นจะต้องหนีคนไม่ดีหรือไงจะต้องหนีคนอธรรมหรือไงคนที่มีธรรมะจะต้องหนีคนอธรรมหรือไงอะไรพูดอย่างนั้นนะ ในนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรา ต้องอยู่ต้องพยายามที่จะ ทำให้คนอธรรมนั้นกลับกลายเป็นคนดีหรือว่าจะบอกว่ากำจัดคนอธรรมก็ได้กำจัดความอธรรมออกไปก็ได้นะ ในความจริงพี่น้องในชีวิตที่เราอยู่ในปัจจุบันเราก็เห็นในสังคมรอบข้างเรานะก็เห็นทั้งคนที่ไม่ดีคนที่มีข้อบกพร่อง คนที่คดโกงเขาคนที่ทำร้ายเขา เราก็เห็นกันชัดๆนี่แหละนะแต่ว่าบางทีหลายครั้งเนี่ย สังคมที่อยู่อย่างเนี้ย ทำอะไรไม่ได้กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้นะแต่นี้ก็ ใน บทสดุดีตรงนี้ก็บอกให้เราได้เข้มแข็งมั่นคงให้เราได้ยืนหยัดพร้อมที่จะ ยืนยันถึงความถูกต้องนะก็พูดถึงในพระธรรมใหม่ก็บอกว่าในในสมัยพระธรรมใหม่นั้นคริสตชนที่ได้ฟังพระบัญชาของพระองค์ใน บทพระวสารนักบุญมัทธิวใช่ไหมบทที่ห้าข้อสิบสามที่พูดถึงเกลือดองแผ่นดินใช่ไหมจงเป็นเกลือดองแผ่นดินเป็นแสงสว่างส่องโลกเราก็ทราบแล้วใช่ไหมอันนั้นก็คือ บอกบอกว่า เราต้องเป็นเกลือดองแผ่นดินหมายความว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดำรงคงอยู่เพื่อทำให้ แผ่นดินนี้ มีความคงทนมีความดีมีคุณค่าแล้วก็มีศักดิ์ศรีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการชีวิตของคริสตชน เราก็ต้องยืนหยัดในความถูกต้องยืนหยัดในความดีพร้อมที่จะชี้แนะพร้อมที่จะต่อต้านความไม่ดีนั่นเองนะแล้วก็พร้อมที่จะทำให้ความไม่ดีนั้นจืดจางไปนะจืดจางไปจาก สังคมที่ที่ที่เป็นอยู่นั้นนะ ความเลวร้ายที่อยู่ในสังคมของเราเนี่ยใช่ไหมมันคงจะหมดไปไม่ได้มันก็ต้องมีมันคงไม่หมดหรอกเพราะเราเป็น อยู่ในโลกนี้โลกยังมีข้อบกพร่องเยอะแยะใช่ไหม ถ้าถ้าเราที่เป็นคริสตชนเนี่ยเราเป็น คริสเตียนหรือว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเราเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะหนีหนีปัญหาจะภาษาเราก็คือหนีปัญหาพอมีความทุกข์ก็หนีปัญหามีความยากลำบากก็ไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วไม่ พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาแล้ว อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะ เกิดความยากลำบากขึ้นและจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะทำให้ ความไม่ดีนั้น มีมากมายแล้วก็ก่อความทุกข์ยากขึ้นในสังคมส่วนรวมได้นะเขาบอกว่า ว่าจริง ในพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งผมเคยตรัสไว้ใช่ไหม สิ่งสำคัญก็คืออย่าให้ คนชั่วนั้นครองเมือง <laughs> อย่าให้คนเชื่อครองชั่วคนชั่วมาครองเมืองก็คืออย่าให้ความไม่ดีนั้นมันเข้ามามีอิทธิพลเหนือความดี นั่นเองนะสิ่งที่เรารู้ ดังนั้นในชีวิตของเราพี่น้อง เราต้องเริ่มต้นนะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเราเองเลย ที่ต้องคิดพิจารณาเริ่มต้นในบ้านของเราเลยมันจะมีข้อบกพร่องมีความดีมีอะไรอยู่ด้วยกันก็ต้องพยายามที่จะ กำจัดความไม่ดีมันออกไป ความ ดีนั้นเราก็ต้องส่งเสริมแล้วก็เติมแต่งขึ้นมาว่ามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตรงนี้แต่ไม่ใช่ รวมหัวกันแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีโกงคนอื่นเขาทำความผิดความยุติธรรมกับคนอื่นเขาขาดความรักต่อเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างนี้ก็คงไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตประจำวันของเรานะครับให้มีจิตใจของการเป็นคนดีจิตใจของการประพฤติดีนั่นคือปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามจิตอารมณ์ที่พระเยซูทรงสอนนั่นเองนะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรมานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ